เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้มาเจอกับน้องจ๊ะจ๋าอยู่ในช่อง J CAR D อีกแล้วนะคะจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพวันนี้นะคะจ๊ะจ๋ารถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะสำหรับคนที่กำลังตามหารถตัว 7 ที่นั่งนะคะตัวท็อปสุดในตารางนะคะ วันนี้เอามาให้แล้วนะคะ ตามหากันเยอะมากนะคะ ลูกค้า request กันมาเยอะต้องการเยอะนะคะสำหรับตัว Black Top นะคะหรือว่า Toyota Fortuner 2.8 ตัว TRD Sport Trevo Sigma 4 นั่นเองนะคะคันนี้ไมล์ 51,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ FC มาพร้อมสีขาวมุกนะคะ ชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มรอบคันเลย ใครรอคอยอยู่นะคะ บอกเลยราคาดีมากนะคะ ราคาคันนี้นะคะ มาพร้อมปี 2018 ราคาเพียง 989,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์จัดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียว ก็สามารถทำได้นะคะ ใครสนใจรอคอยอยู่นะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าเอาสภาพที่เข้ามายังไม่ได้ชงไม่ได้ทำอะไรเลย เข้ามาจอดปุ๊บเอามารีวิวให้ดูปั๊บเลยนะคะ FC ตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ ขอบอกไว้ก่อนว่า ทะเบียนนี้ 4กไก่คละครัง 8758 นะคะ คันนี้ดึงทะเบียนคืนนะคะ ลูกค้าจะได้ทะเบียนใหม่เนาะ เจ้าของเดิมขอทะเบียนคืนนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ FC เนาะ คันนี้เป็นรถบ้านนะ ไมล์ 51,000 กิโลเมตรนะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ ใครเห็น คลิปช่องจ๊ะจ๋า J CAR D นะคะ ขึ้น feed รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนนิดนึง ถ้าช้าไม่ทัน เซลล์เพชรยนต์ 50 ท่าน ขายออนไลน์ทั่วประเทศ ใครเจอก่อนจังหวะดีบอกเลยหายากจริงๆ รุ่นนี้ราคาดีด้วยนะคะ 989,000 บาทเท่านั้นนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมแน่นอนนะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีการเก็บสีไม่มีการ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ได้เลย สามารถมองด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ ลูกค้ามองยืนมองมุม 45 องศานะคะ แล้วดูจากเหลี่ยมสันตัวรถเคปตัวรถนะคะ สีไม่มีผิดเพี้ยนแสดงว่าคันนี้สีแท้สีเดิมนะคะดูจากเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะ ด้วยตัวเม็ดสีนะคะ FC ยังเห็นเป็นประกายอยู่เลยนะคะ นี่คือสีขาวมุกนะคะ สีสวยมาก คันนี้สวยมากนะคะ ยังไม่ได้ชงไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้ ถ้าชงถ้าขัดสีเสร็จนะคะ บอกเลยสภาพน้องป้ายแดงชัดๆนะคะ เหมือนคลอดออกจากป้ายแดงเลยนะคะ นี่โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED bi-beam นะคะ สวยๆ ใสๆนะคะ เนียนๆ กริบๆ แบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่แท้คู่เดิมมาจาก standard โรงงาน กระจังหน้าแท้กระจังหน้าเดิมนะคะโครเมียมนะคะ FC บอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะคะรีบจัดเลยนะคะใครเห็นแล้วรีบจองทันที โทรหาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์เบอร์โทรสามารถ add ไลน์แล้วนะคะ ถ้า add ไลน์น้องจ้าจ๋ายังไม่ตอบหรือตอบช้ายกมือถือนะคะ โทรหาน้องจ้าจ๋าด่วนนิดนึงนะคะ บางทีนะคะน้องจ้าจ๋าติดภารกิจนะคะ อาจจะไม่ได้ดูหน้าจอโทรศัพท์นะคะ แนะนำขึ้นทางด่วนสายตรงนะคะ โทรหาได้ข้อมูลชัดเจนแน่นอนนะคะ ดูจากตัวแกบด้านข้างนะคะ ลูกค้านี่สีแท้สีเดิมนะคะ แกบแท้แกบเดิมนะคะ ไม่มีรอยอ้าง กันชนหน้าไม่ตกนะคะดูจากตัวคิ้วนะคะซุ้มล้อนะคะสภาพเดิมๆนะคะตัวล้อแม็กนะคะโลโก้มาพร้อมคำว่า TRD นะคะสกรู6รูได้แม็กขอบ 20 นะคะ FC รถคันนี้สวยจริงสดจริงนะคะใครได้ไปบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะคะไมล์51,000นะคะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่กอไมล์นะคะเพิ่งมาจอดคือไมล์เท่านี้เลยนะคะตัวรถสวยมากนะคะสวยมากจริงๆคันนี้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า ไฟเลี้ยว LED เนี่ยค่ะ FC คันนี้นะคะจ้าจ๋าบอกเลยเห็นสภาพแล้วไม่มีใครบ่นว่าแพงแน่นอนนะคะไม่มีใครบ่นว่าแพงแน่นอนนะคะถ้าเห็นรถสภาพขนาดนี้น้องป้ายแดงไมล์51,000ถ้าไม่รีบคว้าหรือว่าไปเจอที่อื่นที่ถูกกว่านี้ปี 18 ไมล์หลักหมื่น50,000ถ้าถูกกว่านี้เป็น 800,000ถ้วนนะไม่ใช่นะคะลูกค้าถ้าไปเจอรถสเปคนี้แล้วราคาประมาณนี้แล้วไมล์ประมาณนี้สภาพขนาดนี้นะคะแล้วบอกว่าราคาไม่ถึง 900,000นะคะลูกค้าต้องเอแล้วนะคะเช็คราคาตามท้องตลาดได้เลยว่าราคาที่เพชรยนต์ขายนะคะไม่ได้แพงมากจนเวอร์เกินไปนะคะแต่เปรียบเทียบกับสภาพคุณภาพแล้วลูกค้ารับรองเลยว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอนจากรายละเอียดตัวรถที่น้องจ๋าให้ดูแล้วนะคะรอบคันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟท้ายนะคะไฟท้ายสวยๆนะคะไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมลูกค้าขานะคะสภาพตัวแก็บด้านข้างนะคะแล้วก็สภาพตัวรถสอดคล้องกับเลขไมล์นะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าไมล์จะกรอนะคะนี่ดอกยางนะคะเป็นยางติดมากับตัวรถเลยใช้ไป 50,000 โลใช้ไป 50,000 โลนี่ดอกยางก็สอดคล้องแล้วนะคะเป็นยางนะคะที่ติดมากับดอกรถนะคะตัวรถ นะคะยางปี 2018 นะคะติดมากับดอกรถเลยกับตัวรถโอ้ยนะ <laughs> อ่ะนี่นะคะในส่วนของตัวดูจากดิสด้านหลังนะคะดิสด้านหลังนะคะดูจากจานเบรกนะคะความสวยความใหม่นะคะรายละเอียดต่างๆนะคะลูกค้าได้เห็นแล้วบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มคันนี้ ราคา 989,000 บาทนะคะราคาไม่ถึงล้านลูกค้าได้ตัว Black Top นะคะลูกค้านะได้ตัว Black Top เลยนะคะนี่สวยๆนะคะสเกิร์ตด้านหลังนะคะเซ็นเซอร์ถอยกล้องถอยนะคะโลโก้ 2.8 นะคะมาพร้อมคำว่า TRD Sportivo นะคะนี่สภาพสวยๆเลยนะคะ FC ด้านหลังนะกระจกไล่ฟ้าของแท้ของเดิมนะคะโลโก้กระจก number อยู่ที่เดิมถ้าลูกค้ามาซื้อรถที่เพชรยนต์แล้วไม่ได้รถเดิม original โรงงานแสดงว่าไม่ใช่นะคะถ้าซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้น้องจ้าจ๋ายินดีคืนเงินเลยนะคะบอกเลยมั่นใจ warranty คุณภาพแน่นอนมาดูความสวยนะคะ ลูกค้าดูจากตัวสะท้อนแสงกับตัวสีกับตัวแสงนะคะนี่เม็ดสีเนี่ยนะคะเม็ดสีนี่ของแท้ของเดิมจากโรงงานเลยนะคะตัวน็อตไม่มีถอดนะคะจ้าจ๋าจะลงคลิปให้วันนี้เลยนะคะไม่เกิน1 ทุ่มนะคะลูกค้าเห็นแล้วรีบ add ไลน์นะคะขอเลขบัญชีบริษัทโทรโอนจองล็อกรถได้เลยรถสวยจริงๆนะคะลูกค้านะนี่ตัวน็อตไม่มีแกะขนาดรถยังไม่ได้ล้างยังไม่สปายังสวยขนาดนี้นะคะถ้าสปาเสร็จนะคะลูกค้าหนูบอกเลยต้องมีแบบว่า จึ้งแน่นอนนะคะประทับใจแน่นอน ตัวรถสวยมากนะคะ อันนี้ยิ่งมีแสงไฟสาดมานะคะ เรายิ่งจะเห็นเม็ดสีเป็นละอองนะคะประกายมุกเนาะเพราะว่าคันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปจ่ายอะไรเพิ่มเติมออกรถฟรีดาวน์จะซื้อสดนะคะลูกค้าไม่ต้องไปจ่ายค่าสีเพิ่มเป็นหมื่นสองหมื่นนะคะมาหาน้องอาจารย์เพชรยนต์ครบจบได้รถไปขับแน่นอนเรื่องจัดไฟแนนซ์มีปัญหาอะไรมาปรึกษาจ้าจ๋านะคะแต่ขอบอกก่อนเลยว่ามีแผนจะซื้อรถนะคะ7ที่นั่งทั้งทีนะคะนึกถึงน้องจ๋าเพชรยนต์เป็นคนแรก เพราะว่าไม่อยากให้ไปติดแท็กขับที่อื่นแล้วมาให้น้องจ๋าแก้เคสนะคะ จากที่จะฟรีดาวน์ได้อาจจะเป็นว่าจะโดนปรับดาวน์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้รถที่มีความน่าเชื่อถือ รถคุณภาพเกรด A บริษัทเขา warranty นะคะ ลูกค้ามาหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะบอกเลยได้รถสวยๆไปขับไปใช้งานยังไงก็คุ้มค่ะลูกค้านะคะดูจากรายละเอียดเหลี่ยมสันตัวรถนะคะเนี่ยเหลี่ยมสันเคปตัวรถสภาพสวยๆเดิมๆนะคะน้องจริงใจจ้าจ๋าน้องจ้าจ๋าจริงใจนะคะ ในการบริการแล้วจริงใจในการรีวิว น้องก็จ๋าจะพูดชัดเจนในคลิปเลยว่า ตอนนี้นะคะยอดขายนะคะของบริษัทเพชรยนต์ไม่ได้ตกนะคะยอดขายนะคะทะยานขึ้นเลยนะคะขายดีที่อื่นบอกว่าเงียบที่อื่นบอกว่าขายไม่ออกไม่ใช่ที่เพชรยนต์นะคะของเราอยู่ได้เพราะคุณภาพและการ warranty นะคะและความน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นลูกค้าส่วนใหญ่นะคะเริ่มหันมาหาเต็นท์ใหญ่ๆแล้วโดยเฉพาะเพชรยนต์ขึ้นอันดับ1 1 10นะคะขึ้นอันดับ 10 ของประเทศไทยแล้วนะคะสำหรับ dealer เกรด A นะคะของธนาคารกรุงศรีนะคะดูจากตัวล้อแม็กนะคะลายใบพัดสวยๆเท่ๆนะคะ ขอบ 20 นะคะ ลูกค้านะ รีบเลยนะคะนี่แคสซีแท้แคสซีเดิม น้องจ้าจ๋าไม่รอให้ล้างนะ ถ้ารอล้างนะคะ น้องจ้าจ๋ากลัว FC ของน้องจ้าจ๋าไม่ทัน กลัวคนอื่นได้ไปก่อนนะคะ วันนี้น้องจ้าจ๋าเอาความสวยความเดิมเอาความคุ้มค่ามาเสิร์ฟน้องลูกค้าจนถึงหน้าบ้านแล้วนะคะรีบคว้าไปเลยนะ ในส่วนของภายในนะคะ นี่ความใหม่นะคะ ลูกค้ามีความจึ้งในจึ้งเลยนะคะ มีความจึ้งในจึ้งยังไงจ้าจ๋าดูก่อนนะคะ ลูกค้านะคะ ตัวเบาะสภาพเบาะแทบจะไม่มีรอยนั่ง ไม่มีรอยยุบ ไม่มีรอยยุ้ยเลยนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ FC นะคะนี่นะคะตัวเบาะไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะไม่มีรอยสกปรกไม่มีรอยยุบเลย ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยตำหนินะคะเอาไปใช้งานยังไงก็คุ้ม ป้ายแดงราคา1.7 ล้าน 1.8 ล้านตอนนี้เหลือแค่ 989,000 บาท กับสภาพรถอย่างกับสภาพป้ายแดงนะคะ headroom สะอาดสะอ้านนะคะ ไฟตรงกลางแอร์ทำงานได้ปกติเหมือนเดิม นี่คือที่มาของคำว่ารถเกรด A นะคะลูกค้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 น้องจ๊ะจ๋ายินดีบริการ support ลูกค้า น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสจากประสบการณ์จัดไฟแนนซ์มากว่าพันกว่าเคส ประสบการณ์ขายรถมือสองมา 5 ปี ลูกค้าสบายใจได้เลย ซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าไม่มีผิดหวังแน่นอน โทรหาน้องจ๊ะจ๋าเท่านั้นเลยนะคะตัวน็อตคานเสาบีนะคะลูกค้า รายละเอียดต่างๆนะคะ ลูกค้าดูชัดๆเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าให้เห็นชัดๆเลยนะความใหม่ความสดของตัวรถขนาดยังไม่ได้ล้างดูจาก scuff plate นะคะยังไม่ลอกออกเลยลูกค้าค่อยไปลอกออกตามหลังนี่จะได้เห็นความใหม่น้องจ๊ะจ๋าก็ยังไม่กล้าลอกเลยให้เจ้าของเขาไปลอกเอง ให้ลูกค้าคนใหม่เขาเอาไปดูแลต่อเลยคันนี้ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะคันนี้คันเดียวจบครบเลยครบเครื่องเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะเครื่อง 2.8 ชุดแต่ง TRD รอบคันนะคะลำโพง JBL ครบชุดนะคะแล้วมีแต่เฉพาะรุ่นของตัว TRD เท่านั้นแล้วภายในนะคะตัวสีแดงดำนะคะมีแค่ TRD TRD แท้ TRD เดิมนะคะไม่ได้เป็น TRD แต่งนะนี่รายละเอียดตัวรถลูกค้าดูได้เลยเห็นความสวยความเดิมของตัวน็อตต่างๆนะคะรับรองถ้ามาเห็นรถตัวจริงนะคะ ตรงปกแน่นอนดีไม่ดีสวยกว่าในกล้องเพราะรถต้องชงแล้วแน่นอนถ้าลูกค้าจะมาดูพรุ่งนี้นะนี่ตัวน็อต นะคะ นี่เลยถ้าใครเห็นคันนี้นะคะจ้าจ๋าบอกเลยชอบแล้วนะคะอยากจะจองมาเลยค่ะพรุ่งนี้ทำงานไม่ว่างลางานมาดูรถกับจ้าจ๋าเลยบอกเลยว่ามีคันเดียวในเพชรยนต์นะตอนนี้อีกหนึ่งคันนะคะมาปุ๊บติดจองแล้วเรียบร้อยไม่ถึง10นาทีนะคะแต่เหลือคันนี้อยู่คันหนึ่งนะคะเมื่อวานมาถึงไม่ถึง10นาทีนะคะจ้าจ๋ายังไม่ได้รีวิวเลยติดจองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ วันนี้ก็เลยต้องรีบหน่อยเดี๋ยวไม่ทันนะนี่ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดต่างๆตัวน็อตนะคะไม่มีแกะเลยเนี่ยลูกค้านะโครงสร้างเดิมแน่นอน 1,000,000% ซื้อรถที่เพชรยนต์ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะตัวเบาะเป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้าคู่หน้านะคะคอนโซลตรงกลางนะคะคอนโซลเกียร์มีในส่วนของลาย Kevlar มาให้นะคะเป็นเอกลักษณ์สำคัญของตัว Fortuner อยู่แล้วดูความใหม่เลยค่ะลูกค้าชัดๆดูความใหม่เลยนะคะวันนี้เป็นอากาศเหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะมืดนิดนึงต้องขออภัยแต่ให้ดูแค่นี้ลูกค้าอาจจะเห็นแล้วนี่ดูจากพวงมาลัยสอดคล้องกับเลขไมล์ 51,000 กิโลเมตรนะคะมี cruise control มี paddle shift แล้วเรียบร้อยนะคะทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากๆเอาไปเลยสัก 98% สภาพรถคันนี้นะคะนี่นะคะ headroom สวยสดใหม่นะคะ FC ใครเห็นคันนี้น้องจ๊ะจ๋าแนะนำให้รีบโทรมานิดนึงนะให้รีบโทรมานิดนึงรถยังไม่ได้ชงนะ นี่คือสภาพรถยังไม่ได้ชงนะคะเห็นชัดๆขนาดนี้นะคะเป็นใครก็อดใจไม่ไหวรถ 50,000 นะคะรถนะคะ 51,000 กิโลเมตรนะคะนี่สภาพสวยๆเลยค่ะลูกค้าไม่มีตำหนิเลย เอาตรงๆว่านี่คือรถเพิ่งเข้าใหม่จริงๆเพิ่งมาจากลานประมูลจริงๆของจริงคันนี้รถบ้านนะคะเจ้าของเดิมดึงทะเบียนคืนนะ อันนี้รถบ้านเจ้าของเดิมดึงทะเบียนคืนนะคะลูกค้านะ สภาพสวยๆนะคะรายละเอียดเดิมชัดสวยกริบเนียนนะคะ 989,000 บาทเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูในส่วนของตัวนะคะ เครื่องยนต์นะคะลูกค้าดูความใหม่ดูจากฝาครอบเครื่องก่อนโอ้โหยังร้อนๆอยู่เลยเพราะว่ารถเพิ่งมาจอดเพิ่งเข้ามาจอดจากลานประมูลจริงๆอย่าลืมกดติดตามจ้าจ๋าไว้ด้วยนะคะจะเห็นน้องจ้าจ๋ารีวิวรถที่เข้าใหม่แบบนี้ทุกวันนะคะได้อัปเดตให้ลูกค้าเห็นทุกวันแน่นอนและลูกค้าไม่มีผิดหวังไม่มีเสียใจถ้าได้ซื้อรถจากเพชรยนต์นี่ดูจากคานหน้าเห็นประกายสีนะคะเป็นเม็ดๆเนาะเพราะว่ามันมีแสงสว่างส่องลงมามันก็จะเห็นประกายสะท้อนแสงเป็นสีขาวมุกนั่นเองนะคะตัวรูน็อตนะคะน็อตยึดโคมไฟนะคะตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะตัวเม็ดอาร์คสภาพเดิมฉนวนกันความร้อนสมบูรณ์แบบสอดคล้องกับเลขไมล์ 51,000 กิโลเมตรนะคะสภาพรถนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวท่อเก็บสายไฟนะคะสภาพเครื่องยนต์เดิมกริบเนียนสวยนะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะลูกค้านะนี่สภาพเดิมๆนะนี่เครื่องยนต์ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยซึมของน้ำมันเครื่องลูกค้ามา test ขับมาทดลองขับได้ถ้าเห็นในรีวิวน้องจ๊ะจ๋ารีวิวคันนี้แล้วยังบอกว่าไม่เชื่อใจไม่เชื่อมั่นลูกค้าจ้างช่างมาเลยเสียมาเลยนะคะเสียค่าช่างมาเลยถ้าลูกค้ากลัวนะคะจ้างช่างเสียเงินมาเลยนะคะมาตรวจรถที่เพชรยนต์ได้เลยแต่ถ้าดูรถไม่เป็นน้องจ๊ะจ๋าจะแนะนำยินดีแนะนำยินดีให้ ความรู้กับลูกค้าในการดูรถมือสองแต่ถ้าลูกค้า นะคะพอเข้าใจอยู่บ้างมองตาเดียวก็มองออกว่ารถเกรด A เป็นยังไงสภาพรถสวยเป็นยังไง 1 ดูจากเกรดเต็นท์นะคะเกรดบริษัทของเขา 2 ดูจากคุณภาพรถนะคะที่น้องจ๋ารีวิวนะคะเหมือนในต้นคลิปให้ดูนะคะถ้าชอบคันนี้นะคะน้องก็จ๋าคิดว่าเป็นโอกาส และก็เป็นความคุ้มค่าของลูกค้าแล้ว ถ้าลูกค้ามีแผนที่จะซื้อรถมือ2ช่วงนี้ยังฟรีดาวน์ได้อยู่รีบตัดสินใจนะคะ ก่อนเงื่อนไขของไฟแนนซ์จะยุ่งยากไปมากกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ราคารถร่วงลงแต่ว่าสินเชื่อไฟแนนซ์ปล่อยยากขึ้นนะคะแต่ถ้าใครที่จะออกช่วงนี้แล้วรีบตัดสินใจนะคะ ก่อนที่ไฟแนนซ์จะยากกว่านี้จ้าจ๋าขอบอกเป็นนัยๆแล้วกันนะคะวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะจ้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าในช่อง J CAR D ด้วยนะคะ ถ้าติดตามไว้แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะเห็นรถที่เข้ามาใหม่ๆรีวิวทุกวันแต่คันนี้น้องจ้าจ๋าบอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อย แล้วแป๊บเดียวก็น่าจะไปแล้วคันนี้นะคะ ถ้าใครเห็นแล้วชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดเบอร์โทรหาน้องจ๋าเดี๋ยวน้องจ๋าจัดให้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ